คุณนะโอ้ยชมไป
โอ้เกิด
งวดนี้ ลูกหลานมาขอสามโตไทยรางวัลที่หนึ่ง เด้อปูเด้อ โอเคนะครับผมนะครับ ไปครับผมนะครับ ก็กับบรรยากาศครึ้มๆหน่อยนะครับ วันนี้นะครับผมก็ นี่แหละจะพาทุกท่านนะครับผมไปที่ศาลปู่ฤาษีกัดเหล็กนะครับซึ่งบ่ได้ไปงวด2งวดเลยท่านผู้ชมเด้อนะครับ งวดนี้ครับผมของวันที่16กันยายนนี้2564นี้นะครับ ไปแบบไรบ่ปูน ฟ้ากระคึมมาที่นี่ ทั้งฟ้าคึมทั้งที่ไป เบิ่งเอากันแล้วกันท่านผู้ชมมาที่นี่ นะครับ แต่ว่าวันนี้ครับผมนะครับ คลิปนี้ปุ๊ไม่ได้มาครับผมมากับคุณพ่อทองแหล่ครับผมป้า
นี่จ้ะ
เอาบอก FC เนี่ยที่นี่ยังคือไม่ได้มา2-3คลิป
ลูกเขาอยากไปผู้เดียวเขา
<laughs>
บ่อยากให้พ่อไป ลำบากลำบนมั้งก็แล้วแต่เขาดอกว่า
แมน เพราะว่า FC ก็ว่าเอ้ยหนุ่มอาร์มเอาพ่อไปลำบากทำไมยังสิมันค่อยของเมนมาเด้
แม่น เขาบ่อยากให้พ่อไปลำบาก เขาก็เลย แล้วแต่
แมนอยู่
เขาก็ปล่อยให้พัก แต่ว่ามื้อนี้ล่ะสิได้ไปขอเพิ่น นี่ปูกัดเหล็ก
ปู กันเล็กแมน
โอ้บ่ได้ไปงวดที่แล้วเนาะ
แมนแมนแมน
บ่ได้ไปงวดที่แล้วแสดงว่าโอ้เอาเด้อปูกัดเหล็กเอ้ย
ตรงๆเด้อปูเนาะ
หมูเขาเข่าสามตัวหลายแล้วเด้
เหลือแต่ปูนป่ะ
เหลือแตะปูกับ ปูขุนหารนั่นล่ะเดี๋ยวสิไปถามเอาสามตัวเลยบัด
แมน
เจ้มันน้อยหนาเขา
ครับไปนะ โอเคครับผมนะครับนี่แหละครับ เดินทางไปน้องกันนี่แหละครับท่านผู้ชมฝนตกก็ได้ดิฝนตกแล้ว
ฝนตกลิ้น
เห็นว่าฝนตกก็ยังไปให้ท่านผู้ชมมาที่นี่ นะครับ
เปียกอยู่ต้นมันบ่เปียก
มีรถเก็บเห็ดแล้วครับผม ไปมาเก็บเห็ดเนาะ
โอ้
โอ้มีคนมาเก็บเห็ดเลย บ่ได้เอารถเข้าผมบ่ได้เอารถใหญ่เข้ามาเข้าโดนนะเด้ท่านผู้ชม ไม่ได้เอารถใหญ่เข้ามาโดนแล้ว
ต้นไม้เกิด ขึ้นหลาย
พูน
โอ้ ทางไม่ได้ ทางก็ขึ้นแต่
พูนนะโอ้ยชมไป
โอ้มันเกิด
ต้องเปิดไฟอยู่นั่นท่านผู้ชม
มืด โอ้ย มีตัวเดียวกันนะ
มาครับท่านผู้ชมครับ มาครับผม มากับคุณพ่อท่องแลครับผม ฝนตกครับท่านผู้ชมนะครับ ฝนตกท่านผู้ชมมึงเบิ่งคุณอ่ะ โอ้ยเต็มกล่องอยู่ ฝนตกครับท่านผู้ชมฝนตกครับต้องรีบขอครับผม ตอนออกจากบ้านมานี่ไม่เห็นตกนะพ่อนะ นะครับ นี่ครับพ่อท่องแลครับผม นี่ครับปูฤาษีกัดเหล็กเขาครับผมนะครับท่านผู้ชมเนาะ นี่มาขอปูเลยงวดนี้เฮาท่านผู้ชม ตรงตรง งวดนี้ นี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเบิ่งกันนะผมมีอย่างเนี้ย มีอย่างเนี้ยนี่ มีกล้วยครับเห็นกล้วยสองหน่วยครับผม เดี๋ยวถาเบิ่งกันนะครับ แก้วมีบ่อย่างเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันครับผมท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวคุณพ่อ ท้องแดจุดธูปก่อนนะครับ ฝนตกครับผมท่านผู้ชม ฝนตกแห้งเลยท่านผู้ชม นะครับยุงกัดครับผม เอาโอเคครับเดี๋ยวผมขอจุดธูปก่อนนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมนะครับโอ้ยฝนตกท่านผู้ชม ฝนตกครับ ฝนตกมาแบบเมื่อกี้เนี่ยผมออกกลับมากับคุณพ่อทองแลเนี่ยยังไม่มีฝนนะท่านผู้ชม แต่ว่าเห็นฟ้าครึมๆอยู่วันที่นี่พอมาปุ๊บฝนตกเลยไหม สงสัยปูสิให้พวกผมเย็นๆวะนะพ่อนะ มาแบบเย็นๆไหมท่านผู้ชมบ่ต้องมาแบบร้อนๆไหม สงสัยปูให้แน่นอนเลยท่านผู้ชมงวดนี้นะครับของงวดวันที่ 16 กันยายนนี้ 2564 นี้นะครับผมนะครับขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับผม แต่ก็ให้ดูไว้เป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกับศาลปู่ฤาษีกระเหล็กเดี๋ยวจะมาส่องมังว่าเพิ่นให้แบบใดแต่กามาเลขถูกขยันเซียมซี่นี่คุณพ่อทองแหล่มาแล้วนะครับผมนะ หลังจากห่างหายไปโดนนะครับไม่ใช่ห่างหายไปโดนหรอก คือไม่อยากให้พ่อไปบางทีก็ไปถ่ายด้วยบางทีก็ไม่อยากให้แกเบิ้งเมื่อยๆบางทีคอมเมนต์ ท่านผู้ชมคอมเมนต์มากนะพ่อ
แม่น
ว่าพาพ่อทองแหล่ไปลำบากอย่างงู้นอย่างนี้ผมก็เลยเอาไม่ได้เอาแกไปพักหนึ่งแต่นี่แกก็อยู่บ้านไม่ค่อยติดอ้าวแล้วก็อยากไปแล้วอยากมวนเล่า ท่านผู้ชมนะคนก็อยากมาขอชัวขอลาบด้วยคือกันนี่ไหม แล้วว่า นะครับ ตรงๆนะปูเด้องวดนี้เด้อคือเฮาบ่ได้มาจากงวดแล้วพ่อ
งวดหนึ่ง งวดสองงวด
สองงวดเลย ท่านผู้ชม คือไม่ได้มาขอปู่ฤาษีกัดเหล็กนี่มาสองงวดแล้วนะ ถ้าตาวอยไงเนี่ยโดนมาขอบัญชีบ่
เอา
เขาแน่นอนถ้าเบิ่งอีหลีถ้าเบิ่งอีหลี อันนี้ก็วิจารณญาณในการรับชมเอานะครับผมนะ อ่ะ เดี๋ยวขอจุดธูปก่อน นะครับ <laughs> โอ้ยธูปเข้าตา นะครับ ปูเด้อปูเด้อลูกหลานมาแล้วเด้อปูนี่ภาพมาหาปูแล้วสองงวดลูกหลานไม่ได้มาหาปู งวดนี้ ลูกหลานมาขอสามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่ง เด้อปูเด้อ สามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่ง ของสามตัวนี่แหละงวดนี้แหละปูงวดวันที่16กันยายนนี้ที่ฮอดนี่แหละปู2564นี่ละ งวดนี้ปังๆให้เขาฮือฮาปูให้เขาเด้อปูเด้อสาธุ นะครับ ขอกัน เพราะว่ามีคนมาเก็บเห็ดด้วยท่านผู้ชมบางครั้งกับคลิปเมื่อกี้ก็ก่อนเข้ามาใช่ไหมก็มี มอเตอร์ไซค์จอดเขามาเก็บเห็ดอะไรกันนี่แหละครับผมนะครับอ่ะโอเคตามนั้นครับผมนะครับ เดี๋ยวเอางี้พ่อต้องแหละ เอาทูบใหม่ก่อนเอา เขย่าเซียมซีเลย เดี๋ยวให้พ่อทองแหล่เขย่าเซียมซีนะครับ
เออ มาทางกลางสาย เขาเด้อสามตัว
อาจจะได้ยินเสียงฝนตกนะแรงหน่อยนะต้องขอโทษขออภัยด้วย ครับ ลงเดี๋ยวไป นี่มาที่ ได้มาหมายเลข11กล้องอาจจะกลับเลยนะ ไม่นึกว่า ฝนตกแห้ง ฝนตกแห้ง ได้มาหมายเลข1991ครับผม1991นะครับกล้องอาจจะกลับเลยนะครับผม นะครับ ถูกป่ะใหม่ถูกมันป่ะใหม่คนเล่นไปจุดไหมนะครับ มาเดี๋ยวไปดูกันนะครับ มาครับเดี๋ยวมาดูกันครับผมนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดไฟก่อนนะ นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวท่านผู้ชม ให้ผมหาหมองหอยไฟซะก่อน มันมีหมองหอยไฟปะ นะครับ กับปู่ฤาษีกัดเหล็กครับท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวจะให้ดูที่เดิมก่อนนะ นี่ตรงจุดตรงนี้นะครับ เคยเข่า3ตัวตรงมาแล้วได้บางนี้ นะครับตรงนี้เป็น681ที่เดิมนะครับ แล้วก็ อีกมองนี้กับหินอยู่มองนี้ที่เขา ตรงนี้เหมือนคล้ายๆเป็น124แล้วอีกที่หนึ่ง นี่ เป็นประมาณนี้ครับผม นะครับ ว่า ตรงนี้ศูนย์ท่านผู้ชม ศูนย์อะไรไม่รู้แต่ศูนย์ชัดเจน นะครับ เอา มาเบิ่งกันนะท่านผู้ชมเนาะ มีอย่างแน่อยู่นี่ ตกใจหมด แล้วแต่บุคคลท่านไหนจะเห็นนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับ คล้ายๆเป็น80เห็นไหม ตรงนี้อีก ตรงนี้ก็เป็นตรงนี้ยังอยู่เหมือนเดิมท่านผู้ชม ตรงนี้ยังอยู่เหมือนเดิมครับผมนะครับ ตรงนี้ยังอยู่เหมือนเดิม เห็นปะ ใช่ไหม เนาะ ครับ นี่ครับมีกล้วยผมครับผมท่านผู้ชมแสดงว่าเพิ่นมาขอโชคขอลาภ นะครับ มีไหม จะมีเหมือนเจ้าพ่ออ่างคำไหม ไม่ท่านผู้ชมพ่อ
เงินเบิด
เห็นเลขครับพ่อ เลขกล้วยเลขกล้วยอีกแล้วก็ยังสะพองอ่างคำเลยแบบเดียวกันเลย โอ้พ่อชัดอยู่ด้วยพ่อ
สี่ชัด
สี่ชัดศูนย์ชัด เอ้าเห็นเป็นแปดพ่อ
แปดก็
ข้างล่างหาข้างล่างหาเห็นเลยนี่มันนี่ของมันนี่เด้อ นั่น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 
สี่ชัด
อุ้ยท่านผู้ชม
แปดก็มีตัว
นี่8 8 8 8 4 0ตัวนี้ศูนย์ล่างนี่หาพ่อ
8 4 โอ้
เอาล่ะไปที่นี่งานนี่ไปที่นี่
โอ้
ที่อย่าง
โอ้ท่านผู้ชมอีดีนั่นอีดีนี่
840บ่
840พอแต่ว่านี่มัน805เด้
8เลข5ก็มีนะ4
805หาข้างล่างไหม
845
โอ้ท่านผู้ชมเอ้ยเบิ่งเอาเด้อประเทศนี้เบิ่งเอาเด้อนะครับ
กล้วย เลขกล้วย
เลขกล้วยปูฤาษีกัดเหล็กครับผม
มีกล้วยน้ำมูอยู่เด้อนี่
โอ้พ่ออีหลีเด้อพ่อคนลูกก็จะเห็นแบบนี้ คือจังเขาบ่ได้มาหาเพิ่นสองงวดนั่นบ่
หน่วยแรกเราก็ให้แล้ว
แม่น ที่องตรงเด้อเฮาบ่ได้มาหาเพิ่น
สองงวด
สองงวดเด้นะครับท่านผู้ชม โอ
แปด้ตา
ตาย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 ท่านผู้ชม สุดยอดโชคลาภโชคลาภเด้อปู่เด้องวดนี้เด้อปู่เด้อให้เพิ่น
รวยรวยรวย
ให้เพิ่นได้หมดหนี้หมดสินกันเด้อท่านผู้ชมเบิ่งเอาไปที่นี่
รวยรวย
เราก็ได้มาว่าเขียนอีกไปที่นี่เบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา840 805ท่านผู้ชมบางนี้ไหม ก็ยังเอากล้วยกิ่งกล้วยกิ่ง เอาไว้ใส่ดีล่ะ
ยอดต้น
ได้ล่ะ แม่นบ่แม่นบ่ พอเพิ่นให้แล้วพ่อ เอามาเพิ่นให้แล้ว นะครับ เอาโอเคครับผมท่านผู้ชมนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ กับสำหรับ เลขกล้วยนะครับผมเนาะที่เป็นก็ยังจะพออ่างคำได้พอแบบนี้เลย
หน่วยเดียวติ
อีกสองหน่วยเดียวหน่วยเดียว อีกหน่วยหนึ่งบ่มีอ่ะ เบิ้งบ่มองดีมองอีหยังนี่เห็นแต่มองนี่เกี้ยวๆ เอาก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวเบิ้งเลขธูปครับผม นะครับเดี๋ยวเลขธูปใหม่กันเด้อเลขท่านผู้ชมนะ ครับเดี๋ยวเบิ้งเลขธูปกันครับผมนะครับ
ก็ได้เพิ่ม
เอานะครับเดี๋ยวมาดูเลขธูปกันครับผมนะครับ เดี๋ยวดูเลขธูปครับผมนะครับอันนี้คือเลขธูปคุณพ่อทองแหล่นะครับ จุดนะครับผมนะครับ ครับผมนะครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ครับผม นี่ครับแสดงว่า นะครับ นี่ครับเลขธูปก็มีครับท่านผู้ชม เหมือนเป็น219ครับผม ตรงนี้เหมือนคล้ายๆเป็น219นะครับ แล้วก็ตรงนี้เหมือนคล้ายๆเป็น 8324ครับผมตรงนี้ ตรงธูปตรงนี้นะครับเป็น324นะครับ ธูปตรงนี้เป็น324แล้วอีกธูปหนึ่งครับผมนะครับเป็น219นะครับผมนะครับ แต่ธูปตรงนี้คือพ่อทองแดดจุดนะครับได้มา170ครับผมนะครับโอเคครับผม นะครับ โอเคครับผมท่านผู้ชมนะครับ นี่แหละครับผมนะครับกับศาลปู่ฤาษีกัดเหล็กนะครับเดี๋ยวขอจะพาเบิ้งอีกหมองหนึ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับนี่ครับ จำมองนี้ได้ปะ เลขสังกะสีเพิ่น03นี่03กับ179หรือ170ตรงนี้ของปู่นะครับผมนะ นะครับ ฮะ ผมมีอย่างไรนะครับผมนะครับนะพ่อนะ ฮะแค่นี้นะพ่อ เห็นปะ เอาสมีนะครับผมนะครับ นะครับมีอย่างสิฝาก FC นะพ่อ ฮะ
ครับให้โชคให้ลาภคือเก่าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้ก่อนนี่สงสัยยิน
เบิ้งตัวใด ใส่ สงสัยคือตัวใด ใส่ อ๋อ
มันสงสัยเลยเด้มัน
58
เลขหาวะน่ะ
58 5มันบ่ฮู้แล้วท่านผู้ชมสิเบิ่งเอา
58หรือ56
56ก็ได้58ก็ได้ นะครับ
ก็เห็นตัวนี้ละไอ้ก็ขอให้โชคดีทุกคนตัวเนาะ FC เพราะว่า
นั่น
ปูกันเหล็กเอ้ย คนบ้านอื่นเมืองอื่นเขาเข่าสามตัวเด้ บัดนี้ก็ จะให้น้อยหนาเขา
เพิ่นให้แล้วเลขกล้วย3ตัว
โอเค
นะครับ
นั่นลาจัดไปยัยมันเสียชื่อเสียงต้นตำรับถ้วยแก้ว
แมนอ้าวโอเคครับผมนะครับเอาโอเคครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับก็มาแบบฝนตกๆนี่แหละครับท่านผู้ชมนะก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับผมนะครับกับศาลปู่ฤาษีกัดเหล็กแห่งนี้นะครับที่ผมไม่ได้มาประมาณงวด2งวดเลยแหละนะครับผมนะครับก็ให้ท่านผู้ชมนี้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกับศาลปู่ฤาษีกัดเหล็กนะครับผมนะครับก็นี่แหละก็อย่างพามาดูอย่างเงี้ย ก็ทางช่องเนี่ยไม่สนับสนุนนะทางช่องไม่สนับสนุนที่ทุกท่านจะเอาไปเล่นการพนันนะครับสนับสนุนแต่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมนะครับเพราะว่าอย่างทุกท่านเอาไปเล่นการพนันเงี้ยไม่ได้นะครับผมนะครับก็คือว่าการพนันนี้เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับ การพนันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับผมนะครับก็ขอให้ทุกท่าน แบบมีสติเด้อนะครับผมนะครับ อุดหนุนรัฐบาลดีกว่านะครับผมนะครับโอเคครับผมนะครับสำหรับวันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะไปที่ไหนแห่งไหนนะครับผมว่าผมต้องไปปู่ขุนหาญแน่นอนนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม โชคดีครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมครับผมสวัสดีครับ